สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นำเสนอเลขดับ10บนสูตรที่8นะครับผมเป็นเลขดับนะครับแนวทางย้อนหลัง10งวดนะครับดูไปพร้อมกันร้อยครั้งที่4 10ครั้งที่4หน่วยครั้งที่4บวก2คงที่ร้อยครั้งที่4 10ครั้งที่4หน่วยครั้งที่4บวก2คงที่นะครับ17มกรานะครับ3 2เป็น5 5 1เป็น6 6บวก2เป็น8ได้8เป็นเลขดับบวก3 9 5หลัก10เป็นเลข9เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มา10 1กุมภา6 5 6เป็น11นะครับ6บวก1เป็น7 7บวก2เป็น9นะครับผม ใน9เป็นเลขดับบวก307หลัก10เป็นเลข0เลขดับเป็นเลข9 9ดับ9ไม่มา16กุมภา6 5เป็น11 1บวก1เป็น2 2บวก2เป็น4ได้4เป็นเลขดับบวก6 0 3หลัก10เป็นเลข0เลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มานะครับผม วันที่1มีนานะครับ8 1เป็น9นะครับ9บวก7 16เอา6บวก2เท่ากับ8ได้8เป็นเลขดับบวก5 3 8หลัก10เป็นเลข3เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มา16มีนา8 6 8 2ก็ได้ครับ8 2เป็น10บวก6 16ได้6เป็นเลขดับบวก4 2 2หลัก10เป็นเลข2เลขดับเป็นเลข6 6ดับ6ไม่มา1เมษา2 5นะครับเป็น7 7บวก6นะครับผม13เอา3บวก2เท่ากับ5ได้5เป็นเลขดับบวก2 7 0หลัก10เป็นเลข7เลขดับเป็นเลข5 5ดับ5ไม่มา16เมษา5 7 12นะครับเอา2บวก7เท่ากับ9 9บวก2 11ได้1เป็นเลขดับบวก7 8 7หลัก10เป็นเลข8เลขดับเป็นเลข1 1ดับ1ไม่มานะครับผม วันที่2พฤษภา6 2เป็น8นะครับ8บวก8บวก6เลยนะครับผม8บวก6นะครับเป็น14ได้4เป็นเลขดับออก2 7 2หลัก10เป็นเลข7เลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มา16พฤษภานะครับ1 9เป็น10 2 2เป็น4ได้4เป็นเลขดับออก5 7 9หลัก10เป็นเลข7เลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มา1มิถุนา9 7 16เอา6บวก2เท่ากับ18ได้8เป็นเลขดับออก9 7 2หลัก10เป็นเลข7เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มานะครับ16มิถุนา7 3เป็น10 2บวก2เป็น4ได้4เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ